วิธีทำให้คนดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะคะ สิ่งทั้งหมดที่ครูจะบอกพวกคุณเราต้องเริ่มสร้างจากตัวเราเองนะคะ เราถึงจะได้ความเคารพความนับถือจากผู้คนถูกไหมบางคนบอกว่านั่งเฉยๆเขาก็นับถืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน มันมีการเขาเรียกว่า connect การสื่อสารต่อกันเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสื่อสารอันนี้แหละจะทำให้คนเคารพนับถือเรานะคะอ่ะอันแรกนะคะ น้ำเสียง เวลาเราอยากได้ความนับถือจากใครนะ เวลาคุณพูดกับเขาอะค่ะ น้ำเสียงเนี่ยจะต้องเป็นน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ เก็ตไหมคะ มันจะดูแบบเออคนมีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราขึ้นเสียงสูงเกินไปมันจะเป็นเสียงที่ไม่น่าฟัง หรือว่ามันต่ำซะจนไม่ได้ยินอะไรเงี้ยอ่ะมันก็ดูแบบเป็นคนที่เอ๊ะปกปิดอะไรหรือเปล่า หรือว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ความน่าเชื่อถือตอนที่คุณพูดคุยกับคนอื่นนะคะ พยายามเน้นโทนเสียงแบบเย็นๆหนักแน่นทุ้มต่ำนะคะ คุณจะได้รับความนิยมมากๆเลย เพราะว่าลักษณะของมนุษย์เขาจะชอบเสียงอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อมาข้อที่สองนะคะ สายตาของเรานะคะ เวลาเราคุยกับใครเนี่ยเราต้องสบตากับคู่สนทนาของเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบจ้องเขม็งอย่างกับแบบว่าโอ้ <laughs> จนเขาอึดอัดไม่ใช่นะคะ การสบตาเนี่ยครูแนะนำให้มองตาผู้ที่เราสนทนาด้วยประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วินาทีนึกออกปะแล้วจากนั้นก็อาจจะละสายตาหันไปมุมอื่นบ้าง หันไปทางอื่นบ้าง อาจจะแบบเออกำลังขบคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หันไปทางอื่นได้ เพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าเราจ้องเขามากเกินไปจนเขาอึดอัดนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมที่แบบเราต้องมองตาผู้ที่เราสนทนา เพราะว่ามันจะเกิดการเชื่อมนะคะ ในเรื่องของเรื่องราวที่เราเล่าเชื่อมต่อความรู้สึกกัน ถูกไหมเวลาเราเล่าเราสังเกตไหมเรามองตาอีกคนนึงอะเราจะรู้ว่าอีกคนนึงอะกำลังตั้งใจฟังในสิ่งที่เรากำลังสื่อสารอยู่หรือเปล่า หรือว่าอีกคนนึงแบบอ่ะเราเล่าอะไรปุ๊บมองมองเพดานอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอาทำไมถึงไม่ไม่สนใจ จริงไหมคะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้รับความเคารพถูกไหมคะครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยแล้วเนาะอ่ะต่อมานะคะ ข้อที่สามอันนี้สำคัญ ถ้าอยากได้ความน่าเชื่อถือจากผู้คนนะเราต้องเป็นคนที่พูดความจริง เล่าสิบครั้งมันก็จะเหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าครั้งที่ครั้งที่หนึ่งเรื่องหนึ่งพอครั้งที่สองสามสี่นี่เรื่องเรื่องจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วอ่ะพอหลังๆก็กลายเป็นคนละเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาฟังเราอยู่เนี่ยบางคนเขาเป็นคนฉลาดถูกไหมเขาก็จะจับผิดเราได้เหมือนกันนะคะว่าอ้าวทำไมครั้งนู้นพูดอย่างนี้ครั้งนี้พูดอย่างนี้ คนไทยก็จะเรียกว่าพลิกลิ้นถูกว่า <laughs> แบบนี้ก็จะไม่ได้รับความเคารพ การที่เราพูดความจริงนะถ้าอยากให้น่าเชื่อถือมากๆก็คือเราควรมีการยกตัวอย่างนะคะ ถึงบุคคลที่น่าเคารพเชื่อถือลงไปในการพูดของเราครั้งนั้นด้วยมันจะทำให้ ผู้ฟังเนี่ยเขาเห็นภาพนะคะกับเรามากขึ้นและก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนพูดแบบมีเนื้อหาสาระเป็นเรื่องที่อ่ะสามารถที่จะเชื่อถือได้ข้อที่สี่นะคะการยืนให้อกผายไหล่ผึ่งเวลาคุณสนทนากับใครเนาะต้องแบบ มีความมั่นใจอ่ะการที่เราโชว์กับโลกไปแบบเนี้ยคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาจะให้ความนับถือคุณมากกว่าเคารพคุณมากกว่าเพราะเขารู้สึกว่าอุ๊ยคุณมั่นใจเวลาเรามั่นใจนะโดยเฉพาะเรื่องการแต่งตัวการเดินการยืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะลักษณะการท่าทางของเราพอเราโชว์แบบนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมองว่าเราเป็นคนดูมีความรู้นะคะ <laughs> ถูกไหมอันนี้เป็นจิตวิทยานะคุณเอาไปใช้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณเดินไปอย่างเงี้ยอืมเงี้ยไปพูดกับเขาเขาจะฟังปะฟังแต่เขาจะตัดสินเลยว่าดูท่าทางเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นปรับใช้ข้อนี้ให้ได้นะคะข้อที่ห้าค่ะเวลาพูดต้องยกคนอื่นขึ้นเสมอนะคะ เอาง่ายๆนะเวลาเราคุยกับใคร เราต้องรู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบหรือว่าสนใจอะไรอยากจะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือคนเนี่ยทุกคนมันจะมีเรื่องที่เขาสนใจอยู่ในอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วอยู่ในหัวของเขาอยู่แล้วบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเอ่อการแต่งบ้านอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันนะคะ <laughs> เวลาเราเจอเขาเนี่ยเราก็ควรจะชวนเขาคุยเรื่องแบบนี้ เขาเรียกว่าเกาให้ถูกที่คันนั่นเองอ่ะบางคนเนี่ยเขาสนใจเรื่องการแต่งบ้านแต่คุณก็พยายามไปใส่เขาเรื่องเอ่อการท่องเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้สนใจด้วยเขาก็จะรู้สึกว่าคุยกับเราแล้วน่าเบื่อ <laughs> ทั้งที่บางทีเรื่องการเที่ยวต่างประเทศอาจจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นก็ได้แต่สำหรับเขาแล้วเขาไม่สนใจอะค่ะเขาไม่ได้ pay attention กับเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องเกาให้ถูกที่คันเนาะเวลาเราคุยกับใครนะคะแล้วแบบว่า เป็นเรื่องที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้แสดงว่าเราเข้าถูกทางคนที่ไปถูกทางแบบเนี้ยเราลองสังเกตนะเราจะได้รับการช่วยเหลือหรือ support สนับสนุนจากบุคคลนั้นมากกว่านะคะอันนี้จะเรียกความเคารพนับถือได้มากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะเราเกาไม่ถูกที่นะเราก็ไม่ถูกที่คันเราไปวิจารณ์อย่างเงี้ยนะคะบางทีดันไปวิจารณ์คนที่เขาชอบมากๆอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ไปกันใหญ่เลยนะคะอันนี้จะทำให้คุณก็ขาดความเคารพนับถือเหมือนกันบางทีเราไปพูดถึงบุคคลที่สาม สี่ ห้าซึ่งคนที่เราคุยด้วยเนี่ยบางทีเขาไม่ชอบพูดถึงคนอื่นอ่ะอันนี้ก็กลายเป็นทำให้เราเสียเหมือนกันนะคะมองเราในแง่ที่ไม่ดีไปเลยข้อที่หกค่ะพูดคำไหนคำนั้นนะคะโหวันนี้ก็เป็นการแบบรักษาคำมั่นสัญญา ประดุจแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าสมมติคุณรับปากว่าอ่ะเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเนี่ย คุณจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องทำให้ได้ด้วยนะ สมมุติว่ามันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเฮ้ยรีบบอกเขาก่อนว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไร มันทำไม่ได้จริงๆนะแบบนี้เดี๋ยวเลื่อนไปก่อนได้ไหมเลื่อนไปวันที่เท่าไหร่ก็เอาให้ชัด คืออย่าให้ใครต้องแบบมารอเก้อเพราะว่าคำพูดรับปากของเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ การที่เรารับปากใครแล้วเราทำได้เนี่ยโอ้โหคุณจะได้รับความ เกรงอกเกรงใจมากอ่ะเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นอ่ะมันมีบารมี เนาะแล้วมันดูแล้วน่าเคารพน่าเกรงใจมากกว่า คนที่พูดอย่างแต่ทำไม่ได้เลย พูดอย่างทำอย่างอ่ะเราลองสังเกตนะ <laughs> เราจะไม่ได้รับความเชื่อใจจากใครนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณผิดคำพูดนั่นเองเนาะอ่ะทั้งหมดนี้นะคะคือวิธีการที่ทำให้คนเนี่ย เคารพเชื่อถือเชื่อใจคุณมากขึ้นนะคะ ลองเอาวิธีเหล่านี้ที่ครูเกรซบอกไปปรับใช้ในชีวิตของพวกเราดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะ กดติดตามช่องด้วยนะคะ